12,000ครับ
ครับ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วครับมวยไทย7สี ประจำสัปดาห์นี้ครับ มุมแดงไอ้หนูไม่ยอมใครแล้วครับนี่คือฉายาของเขาครับเมืองไทยส.บุญเยี่ยม จากหนองกี่บุรีรัมย์ครับอายุ18 ปี เป็นนักมวยที่ ปกติแล้วถ้าชกศึกเกียรติเพชรนี่ทำยอดเกินล้านครับให้กับศึกเกียรติเพชร ทุกนัดเลยทีเดียวครับ
น้ำเงินนั้นมวยบางคล้านะครับแต่ริ้วฉะเชิงเทรา พลกฤษปีนี้เบญจเพสพอดีครับ 25 สั้นกว่านะครับสั้นกว่าหน่อย
ถือว่าเป็นรุ่ นพี่ครับ
ครับ ก็สมัยก่อนครับเมืองไทยเนี่ยว่ากันว่านี่มวยเงินเดือนครับ หมายถึงว่าชกทุกครั้งลุ้นสนุกทุกครั้งครับ
ครับ เป็น มวยที่มีแฟนคลับติดตามให้กำลังใจเยอะมากครับสำหรับเมืองไทยส.บุญเยี่ยมคนนี้
ครับแล้วก็แฟนมวยนั้นโดยเฉพาะทั่วประเทศครับ เขาได้ยินชื่อแล้วก็อยากชมครับว่าเมืองไทยส.บุญเยี่ยมฟอร์มจะเยี่ยมขนาดไหน <laughs> วันนี้ช่อง7ก็ต้องนำของดีอย่างนี้ครับมาฝากแฟนๆ
ได้ชมแล้วล่ะครับสุดยอดครับกับมวยคู่นี้พิกัดน้ำหนักที่ชกในวันนี้คือ116 ปอนด์ครับ
ครับว่ากันว่าพลกฤษครับเดิมนั้นเล็กๆเด็กๆครับมาโชว์ฝีมือที่ช่อง7สีเป็นประจำ
ดีกรีอดีตแชมป์105 ปอนด์ของช่อง7สีแล้วครับ แล้วก็เคยได้เป็นแชมเปี้ยนฟลายเวท112 ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินด้วยครับ
กับรายการมวยไทย7สีเป็นรายการบันเทิงที่ส่งเสริมอนุรักษ์และรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยไว้ครับ
นั่นคือ เป้าใหญ่นะครับที่ ทำให้มวยไทย7สีนั้นยืนมาถึง 45 ปี
คู่นี้เคยชกกันมาครั้งหนึ่งแล้วครับที่สนามมวยลุมพินี พิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์ปรากฏว่าไอ้หนูไม่ยอมใครครับเป็นฝ่ายเชือดเฉือนชนะคะแนนไปครับ
เตะซ้ายแม่นมากนะครับเมืองไทยนี่
วันนี้มาให้โอกาสของมุมน้ำเงินพลกิจรุ่นพี่ได้แก้มือหน่อย
ครับคู่นี้คนหนึ่งครับประเภทจอมอึดขาลุย แล้วก็ชกสนุก ในขณะอีกคนหนึ่งคือยอดฝีมือรุ่นนี้แหละครับ13 14 15
เมืองไทยเคยมาชกไว้ที่ช่อง7นานเป็นแรมปีแล้วครับ ชนะน็อกอมตะพ่อทองโบราณไว้ ช่วงนั้นชก106 107 ปอนด์เท่านั้นแหละครับ
ครับ
ดูเขากาดมวยสบายๆนะครับเด็กรุ่นน้องเพิ่งจะอายุ 18 มวยจากหนองกี่นะครับแดง
ในขณะที่พลกิจผลงานที่ช่อง7นั้นแพ้คะแนน1เทพสกามิเอาไว้ที่นี่ครับ แต่ว่าล่าสุดเขาไปชนะคะแนนคทาเพชรส.สุรเดชที่ลุมพินีอย่างสวยงามครับ
ก็ตอนนี้ในรุ่นนี้พิกัดนี้ครับ
ครหลวงโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดนะครับ จากโรงเรียนศูนย์กุมารวิทยาคมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 2:30 ครับ
ครับมาชมต่อครับยกที่2มวยคนละกาดคนละทางอีกแล้วครับขวากับซ้ายครับ
เมืองไทยนั้นอายุแค่18 ปีนะครับแต่สูงเกิน170แล้วคุณชัยทัศน์ อายุยังน้อยครับ
สูงมาก
โครงสร้างไปไกลแน่ฮะน้ำหนักน่าจะไปถึง130ครับ
ครับ เอาครับตอนนี้มาดูครับใน เหลี่ยมดีนะครับคู่นี้แล้วอาวุธที่ออกครับดูครับ
นะครับ
ออกแบบพลิ้วครับเมืองไทย
ศอกขวาแล้วเตะซ้ายนะครับเมื่อสักครู่
ฝีมือซื้อแปะเรียกอาจารย์อยู่ที่พลกิจกางเกงสีน้ำเงินครับ
ก็กรำศึกมามากกว่าครับด้วยวัย 25 แต่ว่าแม่ เด็กหนุ่ม 18 นี่ สดจริงๆครับ
ครับ
ครับแต่ว่าต้องดูครับเพราะว่าไฟที่แล้วเพิ่งจะสกัดคทาเพชรส.สุรเดชครับ นั่นคือ ยอดมวยอีกคนหนึ่งครับที่ฟอร์มโดดเด่นมากปีที่แล้วครับ
ด้วยสไตล์การชกของไอ้หนูไม่ยอมใครครับมีฉายาแล้วนะครับไอ้หนูไม่ยอมใครกางเกงสีแดงครับ เป็นมวยที่ไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดครับ
ไม่ง่ายครับในนี่พลกฤตรู้ทางนะครับ
ยกเป็นถุงยกเป็นถุงครับเมืองไทย
172 เซนติเมตรครับส่วนสูงของเมืองไทย หนองกี่บุรีรัมย์ครับ เมืองนักมวยฮะ
โอ้คู่นี้ครับดูครับต้องโหนนะครับพลกฤต
โอ้โหบวกศอกเลยครับเมืองไทย
ดูเหมือนจะต่อยแต่ที่ไหนได้ครับเป็นหักศอก
แผนสดบทเก๋าเลยแล้วครับแผนของเขาวันนี้ครับ
ครับนี่ครับความเก๋าเกมโชว์แล้วครับพลกฤต
พลกฤตจะต้านแบบเหนือชั้นหรือเปล่าครับ
ต้องชนต้องเบียดต้องทะเลาะ เอาให้พลกิจเนี่ยเหนื่อยยุบช็อตให้ได้ครับ เอาแล้วเล่นเหลี่ยมเล่นจังหวะรอเชิงนี่ช้ากว่าพลกิจครับ
โอ้ยนี่ครับโอ้ยกเสียบเลยครับเมืองไทย แต่ว่าเกมนั้นก็ยังดูเบียดครับ
ในยังไม่เห็นนะครับ ว่าใครจะตีได้เจ็บกว่ากัน ก็จะถอดครับ เมืองไทยกะจะถอดนะครับแต่ว่าถอดไม่ออก
พลกิจบล็อกแขนไว้แน่นเลยไม่ให้เมืองไทยเลื้อยขึ้นคอได้ครับ ไม่ให้ขวางได้ครับ บล็อกแขนไว้สองข้างเลย
กรรมการดูแล้วนะครับถ้าตีไม่ได้จะแยกครับ เพราะว่าจะไม่ส่งเสริมให้นักมวยนั้นปล้ำกันนานเกินไป
ต้องออกอาวุธกันเยอะๆครับ
ดูครับโอ้ยครับแข้งกับหมัดครับ
เด็กๆเยาวชนที่รักมวยก็ไปสมัครได้ครับที่ค่ายมวยวอแพงวิเศษยิมบ้านจานสุรินทร์ครับ
กลับมาถึงยกที่3ครับมาดูครับว่าความสดของเมืองไทยจะบดพลกฤต ช.ชื่นกมลอยู่ไม่อยู่
ครับยกนี้ต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วครับเมืองไทย เขามีจุดขายครับถึงจะมีฉายาได้นักมวยจะมีฉายาต้องมีจุดขายครับนี่แหละครับจุดขายของไอ้หนูไม่ยอมใครคือโดนแล้วเขาไม่ยอมครับเอาคืนตลอด
ศอกซ้ายเหมือนกับ จงรัก ฟันเสือเทพแตกเลยนะครับ
ลูกศอกนี่แหละลูกอันตรายของเมืองไทยครับ พลกิจนั้นเคยชกมาแล้วเคยโดนมาแล้วครับเลยต้องระวังนี่ครับ พอจับในพลกิจต้องบล็อกแขนไว้ตลอดดึงเหลี่ยมออกมา
โอ้นี่ครับลูกนี้ครับเป็นลูกทีเด็ดของพลกฤษ ไฟที่แล้วครับคทาเพชรก็เจอประมาณนี้แหละครับ ดูครับอ้าวแข้งขวานำหมัดครับยางครับยังไม่เข้า
รุ่นพี่รุ่นน้องอัดกันแล้วครับ
นวด
18 กับ 25 ห่างกัน 7 ปี
เมืองไทยนวดไปเรื่อยๆครับ ปัด ตีเข็นเน้น
โอ้คู่นี้ดูยากเลยครับอ้าวครับแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายของเมืองไทย
ลงครับขวางแล้วครับใช้ความสูงความยาวครับ ขวาง แล้วยกแข้ง
เมืองไทยนี่ต่อยเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยเตะซ้ายแน่นครับเมืองไทย ครับโอนคนละที อ้าวล็อกแล้วครับ เสียบซ้ายอย่างโดนครับเข่าซ้าย เสียบอีกดอก
แต่ละดอกเน้นให้เห็นเลยนะครับ
แหลมนะครับ
หนักหนักแรงแรงทั้งสิ้นเลย
แทงได้แหลมนะครับ เมืองไทย ดูพลกฤษครับ เอาครับ แลกแข้งโดนหมัดหมัดต่อหมัด
โอ้
เอาครับศอกต่อศอกไหม หักลงมา
กระชากเหลี่ยมแรง
โอ้ ลูกนี้ครับ
ความเก่าของพลกิจนี่
โอ้กระ
โชว์ให้เห็นเลยนะครับว่าลูกเหลี่ยมลูกกระชากนี่ยังแจ๋วครับ
เดี๋ยวมาดึงให้ลงแบบควงสว่านโอ้เจอแข้งขวา
โอ้นี่ครับเป็นจัง
ยุบได้นะครับ ขวาลูกนี้เตะด้วยแข้ง
หากว่ารีรอยืนครับอาจจะมีสิทธิ์ครับครับจับได้แล้วครับจะทำแข้งขวา
อ้าว โดนไหม ดีนะครับมีแขนซ้ายมารับไว้
โอ้ทุกจังหวะที่กันครับพลกิจเกี่ยวแล้วโต้
โอ้โหครับ พี่ไม่ยอมน้องแล้วนะครับแบบนี้
เป็นบทพิสูจน์แล้วครับวันนี้ให้พี่น้องทั่วประเทศได้เป็นสักขีพยาน
ไม่
โอ้นี่คือยอดมวยรุ่นนี้พิกัดนี้เลยครับของยุคนี้ด้วยซ้ำครับ
พลกิจจะไม่ปล่อยให้เมืองไทยผ่านไปแบบง่ายๆแล้วนะครับ
นี่ดีกรีแชมป์อดีตแชมป์105 7 4 112 ราช
130 หงเบ้งมรัตนบัณฑิตกับเพชรมงคลทอเทพสุทินครับเดี๋ยวคู่บนเวทีน่าสนใจครับ
ยกที่
ยกสี่
4 ครับ บุกหนักแล้วครับดับเครื่องชนแล้วเมืองไทย ดับเครื่องชนแล้วครับฟัดในครับ
ดูพลกิจล็อกด้วยขวาแล้วจะเอาลงนะครับ ล็อกด้วยขวาแล้วจะเอาลงนะครับ
อ้าว
ไม่ลงไม่ลงครับ
แข้งยาวๆ ขวาง เมืองไทยขวางพลกิจล็อก ขวางกันล็อกเลยครับ
โอ้คนหนึ่งล็อกคอแน่นอีกคนหนึ่งช่วงขายาว ยกเป็นผึน
โอ
สับ้ศอกครับ โอ้เอาครับ
นี่แหละครับ ไม้ตายเลยครับลูกศอกเผลอๆนี่จะฟันโชว์เลยครับ
เตะขวาแล้วจับ ไม่ติด ต่อย
เน้นเลยครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วครับเมืองไทย
หลวมไม่ได้นะครับ เข้าหลวมไม่ได้นะครับเมืองไทย อ้าวในครับตัวยาวตัวสูง ยังตีแบบอึดอัดอยู่นะครับ เมืองไทย
ยังไม่มีตัวเลือกให้เมืองไทยต้องทำอย่างอื่นคือต้องเดินแล้วก็ออกอาวุธให้เร็วครับ
เอาครับดูครับไล่แขนครับไล่แขนแล้วใครจะตีใคร แม่แต่ว่านี่ครับยกเป็นถึงยกเป็นเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
หักพวงมาลัยเลยลูกนี้ครับ
โอ้ ลุกช้าครับเอาครับลุยต่อเมืองไทย
อ้าวแทงได้2 ทีแล้วเมืองไทย
ต้องบดให้อยู่นะครับเมืองไทยด้วยความหนุ่มครับ อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ไม่อยู่โดนคีบแล้วครับ โดนคีบแล้ว
พลกิจอย่ายุบอย่าช็อตอย่างเดียวนะโอ้โหบวกศอกเลยพลกิจ
โอ้ย เอาครับใครว่ามวยเอาครับเหลี่ยมนี้ยังครับยังไม่ได้ดูครับหมัดแข้งอีกแล้วครับ เอาหมุนเหลี่ยมหาเหลี่ยมเจอเข่า จับ
ไล่แขนได้ครับโอ
อาจจะทำเอาครับโด้นเข่าโต้
เมืองไทย
ไล่แขนครับตีมาอีกดอกเอาลากครับ
พลกิจจะหักพวงมาลัยครับหักไม่ได้
เริ่มจะตีได้นะครับเริ่มจะตีได้เมืองไทย
อ้าว
แต่ขวาแลกกัน
โอ้แล้วก็เอาครับมาดูในอีกครั้งครับใครจะตีใครเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
โอ้ ความเก่าเอามาใช้แล้วครับ จังหวะยกเข่าขาลอยนี่ปักล้มอีกเลย
โดน แม่ลูกนี้ครับ เสียแรงนะครับล้มบ่อยๆให้น้ำครับให้น้ำเดี๋ยวอัดต่อ และผู้ว่ามหาสารคามช่วยกันจัดครับ
กลับมาชมครับยกสุดท้ายครับ
ครับ
โอ้ยกนี้ถักว่าพลกฤษไม่หมดครับดูครับความเก๋าเกมของเขาครับ
แต่ว่าไอ้หนูไม่ยอมใครเนี่ยคงไม่ยอมง่ายๆครับ
นี่ครับมารวบครับรวบใต้ปีกเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับลูกนี้เตะตัดล่าง
โอ้โหเรื่อง เก๋าจริงๆครับ
ความเก๋าครับ ก็ทำอย่างกระตวนเป๋เลยครับลูกนี้เป็นลูกทีเด็ดของเขาครับ
เสียงหมัดเสียงศอกแล้วครับเมืองไทย เสียงหมัดนะครับ
จับแล้วตีไม่ได้ครับมวยยาวยุ่งนะครับ
แล้วก็ศอก
โอ้ ก็นี่ครับไม่ได้ชกที่ช่องเจ็ดชกกลางวันมันนานครับเมืองไทย
เนี่ยโดนหมดแล้วครับ โดนหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
ความเก๋าครับจับล็อกกันเอาไว้ครับกินเหลี่ยมกินทรงครับ ทางด้านพลกฤษ
ตอนนี้ตั้งรับเหนียวแน่นเลยครับดูครับนี่คือยอดฝีมือครับในรุ่นพิกัดนี้ครับ มีพวกวันฉลองสิทธิ์ซ้อนน้องมีเก่งกาจเก่งกล้าโชโชคจิตชัย
ครับ
ซุปเปอร์เล็ก วอสังประภัยเนี่ยครับชุดนี้ครับ
เป็นชุด114 15 16ครับ ซึ่งทางด้านศึกเกียรติเพชรก็จะฉายต่อวันที่5 กุมภาก็จะเอาชุดนี้แหละครับไปฉาย ชุดคทาเพชรวันฉลองเมืองไทยโชคปรีชาชุดนี้แหละครับ
ครับ ดูครับอุ้ยโดนอีกแล้วครับ
พลกิจต่อยสบายแล้วนะครับยกนี้ ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่า เมืองไทยเข้าไปนี่โดนเก็บอาวุธหมดเลยครับ
เตะเกือบไปครับดีว่าติดหัวไหล่ เกือบจะเป็นโชคปรีชา2นะครับ เพราะว่าเจอแข้งซ้ายของวันฉลองตวัดเข้าไปครับรวบครับ
อย่างนี้ก็
โอ
ยุ่ง้
พลกิจไม่ให้โอกาสเลยครับพลกิจไม่ให้โอกาสรุ่นน้องเลยฮะ
นะครับกำศึกมานานนะครับ
นี่ฮะไม่ให้โอกาสเลยครับเซฟไว้ตลอดครับ
คือมองเห็นหมดแล้วครับ จบนะครับจบกัน เมืองไทยก็เป็นรุ่นน้องนะครับ หลังจากระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นก็ยกมือไหว้พี่ ก็รู้จักว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับนี่ก็คือ มารยาทเป็นสปิริตของนักกีฬานะครับซึ่งเราขอชมเชย รู้แพ้รู้ชนะกันเสร็จแล้วก็ให้อภัยกันนะครับอย่าโกรธกันอย่าผูกพยาบาทอย่าเก็บเอาไว้ในใจ ก็ยังโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนะครับพลกฤต ช.ชื่นกมลชนะ